สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นคำถามกวน ครับผม ซึ่ง เป็นเกมที่ มี การให้คะแนนดาวแค่สูงสุดที่เห็น 2.5 นะครับ ซึ่ง ผู้เล่นคงจะหัวร้อนกันจนว่าแบบ โอ้โหเกมนี้ไม่เหมาะกับ 5 ดาว เอาไปเลย 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาวนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมจะมาเล่นกันนะครับว่ามันจะกวนบาทาแค่ไหนนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วไปเลยครับ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ ไปกันเลยนะครับ เริ่มเกม ถามทำไมเรือรบถึงเท่าเทียม ท่าไม่ได้ ท่าเล็กเกินไป โอ้แมนข้อแรกก็ผิดเลยอะไรวะ นกอะไรเอ่ยตัวติดกับเท้าหัวก็ติดกับเท้าปีกก็ติดกับเท้า โอ้โห อะไร แกงเขียวหวานทำไมอร่อยถึง แกงเขียวหวานทำอะไรถึงจะอร่อย กินเนี่ยครับ คว่ำ ก็เดินได้หงายก็เดินได้ เต่าจิ้งจก เริ่มเกมใหม่เลย กาอะไร มีหลายเสียง กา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 โอ้ โง่จังวะ ก่อนเป็นพยาบาลต้องเป็นอะไรมาก่อน พยาบาล ปลาอะไรเอ่ยผู้หญิงส่วนใหญ่กลัวจับใจ ลองสมมุติว่าตัวเองเป็นผู้หญิง สิ โอ้ยผมเดานะน้ำเนี่ย ก็ปลาเข้าไป40แล้วยังไม่มี คุณสามีไงอ๋อ อะไรเอ่ยเป็นแท่งๆแทงแล้วเจ็บเวลาแทงมีน้ำด้วยเข็มฉีดยาเลยครับ อย่าคิดลึกนะ <laughs> เข็มฉีดยา มาสองตัวมองไม่เห็น เย้ ทั้งตัวมีแต่ตาคนทั้งพาราชอบเตะชอบ ท้อง นี่เหรอ ตะกร้อ มา ทำไมคำว่าโกกาโกล่าถึงต่อใช้ตัวใหม่ โอ้ย ผมเดา ซีเล็กเป็นปลาทูน่า มีปากไม่มีฟัน กินข้าวได้ทุกวัน กินมากกว่าคน หม้อหุงข้าว พ.ศ. 2499 ยุคอันธพาลครองเมืองอีก 5 ปีถัดมาจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น มันมีแต่เด็ก ปลาอะไรน่ากลัวที่สุด ปลาหัวลูกนายก สมมุติว่าคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทั้งร้านมีโต๊ะอาหารสี่โต๊ะ โต๊ะหนึ่งมีสองโต๊ะเพิ่งสั่งอาหารไร ไปจัดให้ตรง เอ้ย โฆษณา โฆษณา ขอตัดไปครับ โฆษณาจบไปแล้วนะครับทุกคน มาต่อเลย คลองอะไรเอ่ยที่เล็กที่สุด คลองหลอด เย้ ปลาอะไรน่าเสียดาย ปลาตาย ปรากฏว่าเธอมีผัวซะแล้ว What? บ้านไม้ประดู่ ประตูไม้ยาง หน้าต่างไม้อะไร ไม้เอก เย้ ชื่อแรกดูน่ากลัว ชื่อหลังเกือกกลัวอยู่กับคน ผีกระสือ ผีเสื้อเหรอ โจรปล้นที่ไหนไม่ต้องโทรแจ้งตำรวจ โรงพัก ฮะ พ.ศ. 2499 ยุคอันธพาลครองเมือง อ้าว คำถาม ช้อยไม่เหมือนเดิมแฮะ อีก 5 ปีถัดมาจะเกิดอะไรขึ้น ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม คนเป็นเอดส์เพราะอะไร คนมันซวยผวนคำ โอเค โอเค ตออะไรอยู่ในบ้าน ตอสับ ตอละตัด ไก่เก้าขามีกี่ตัว 11 ตัว พอแค่นี้ก่อนนะครับ ซึ่งกวนมากเลย เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย